สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลล์ตองอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตองจะพามาดูนี่เลยค่ะ Space Cab นะคะโฉม สองพันยี่สิบสี่ ของเรานั่นเองนะ ตัวนี้นะคะเป็น Space Cab หนึ่งจุดเก้า นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นของเรานะคะ ราคารถอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทด้วยกันนะคะ ตัวนี้ค่ะเราจะพามาดูเลยนะคะว่ามีอะไรเปลี่ยนบ้างนะ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ ที่ไม่เปลี่ยนก็คือมีแค่ Isuzu โลโก้ของเรานะคะ ที่ยังเป็นโครเมียมอยู่ แล้วก็จะมีกระจังหน้านะคะ ตัวนี้กระจังหน้าของเรานะคะ จะเป็นดำดำดำเงาดำด้านนะคะ ตัดกับดำเงานั่นเองเนาะ แล้วก็จะมีกระจังหน้าแบบนี้มาให้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของช่องลมกว้างขึ้นแล้วก็โปร่งขึ้นนั่นเองนะ มาในส่วนของไฟนะคะ ในไฟตัวนี้ก็ยังจะเป็นไฟธรรมดาอยู่นะคะ ตัวนี้อ่าไม่ได้มีไฟตัดหมอกมาให้นะ แต่สามารถใส่เพิ่มได้ ล้อแม็กตัวนี้ก็จะเป็นล้อกระทะอยู่นะคะ ขอบ สิบห้า นั่นเองนะ ตัวนี้อ่า Space Cab ของเรานะคะ ตัวนี้ก็ยังจะเป็นแบบนี้อยู่ด้านใน ในส่วนของด้านในนะคะ หน้าจอนะคะ เปลี่ยนเป็น แปด นิ้วแล้วนะคะ ลูกค้ามีในส่วนของปุ่มนะคะ ปรับลดเสียงเพิ่มเสียง แล้วก็ปรับจูนเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนอะไรได้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา ในพวงมาลัยก็จะมีปุ่มปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เบาะจะเป็นเบาะผ้าแล้วนะ เป็นเบาะผ้าอยู่นะคะ แต่ว่าระบายความร้อนได้ดีเลยทีเดียว แคปของเรานะคะ เปิดออกมาได้นะ แต่ว่า อ่า นี่ประมาณนี้นั่นเองนะคะ เปิดได้ปิดได้นะคะ อ่า ด้านหลังมีกระจกไล่ฝ้ามาให้เช่นเคยเหมือนเดิมเลยนะคะ ในส่วนของไฟนะคะ ตัวนี้ก็ยังจะเป็นไฟแบบเป็นแบบนี้อยู่ แล้วก็จะมีกล้องมองถอยมาให้ด้วยนะคะ ในทุกเกรดเลย โปรโมชั่นนะคะ คันนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สนใจเดิมๆ หรือแต่งก็ได้เช่นกันนะคะ โปรโมชั่นเดิมๆของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเอง สำหรับลูกค้าที่สนใจในโปรโมชั่นนะคะ ก็สามารถโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า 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 เซลล์ตองยินดีให้บริการนะคะ แล้ววันหลังจะมารีวิวคันไหนอีกก็อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ